สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ เดินทาง นายผ่อนเสียงนะ ผ่อนเสียงหน่อย เพิ่นทอนเข่าแล้วหมดแล้วนะเนาะ โอ้ย โอ้ยพัน เปิดตากเขาจะพี่น้องทางใหญ่ทางกว้าง กี่แปรแชร์แล้ว
เด็ก
ฮะ
แขนข่อยนุ่มดิ
สิไปนั่นวะแม่เล่นน้ำบอปีหน้าว่าสัน เล่นอยู่นั่น วันนี้แม่จะไปช็อปไหน
ไปตลาดนัดติ ไม่ที่ฟรีติ
สิบห้า เมื่อวานนี้งูขึ้นรถ จอดนะเลี้ยงกันสี่คันแน่ขึ้นแต่รถนางสัน
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อให้แม่ใบหนึ่งได้สน เบิ่งเพิ่นตากเขาจ้ะพี่น้อง เอาอยู่เอาสองตัวหน้าสองตัวหลัง ไล่กับบลงพะนะ
ไอ้ยังก็
แม่รถขึ้นมอไซค์แม่เด้
แม่ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แม่
วันนี้แม่เธอจะไปช็อป
กู สองล้อละ
<laughs> ก็จะสิให้นายมาลำยายดิ
เออพวกเป็น
ไม่เป็นอย่างดอก
ค้าเหมือนกัน
ไม่อยากไปด้วยนั่งแย่กันไปวันนี้ แม่จะไปซื้อ
ยายบอกนะ
ไปลอยกระทงอัดอัดไปซี่ได้ดิแน่
เฮ้ย
ไปลอยกระทงอ่ะ
บัว คนละคันเลย
หมดเด้อ
บ้านอย่างนะ บ้านน้อง คอย เด็ก
หนองหอยหนองค้อ
ไปเอาตัว
ใช่
น้อง
ก็พากันเข้าไปเนาะนะ
ครับ
เฮ็ดหม่องจอดรถจ้ะพี่น้อง นายบ่ลงเตี่ยเอาอันนี้สิหักเด้เนี่ยล่ะ นายหักเด้เนี่ย จ้ะพี่น้องหม่องจอดรถ ลานจอดรถ ข้างหลังเป็นข้าว
โอ้ขโมยก็เย็น
หนาวเนาะ
หมากับแมวเตี๋ย
ไอ้นี่อยากมา
ฮะ หมากับแมวอยู่ด้วยกันไม่ได้เตี๋ย
แกงไก่ แกงไก่ใส่ ใส่ปีกกล้วยจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะ
พอดีแล้วมันจบกู
น้ำพริก
นะเขาอาจพาไปเว้น
ผักลวกอหย่าง
จบกู ปากสด
ลาบหมูส้มหมู
ปากเอามา ไปเดี๋ยวนี้เตี๋ย
ตอนนี้คนจับง่ายอยู่ดอกที่มันตายบ่เมื่อก่อนโอ้ย
สิไปเดี๋ยวนี้สิพอป้าวันนี้
มาแม่
นะ พวกผักด้วยกันด้วย
ขุดปู
อืม
ขุดอยู่ข้างหลังนี่
อืมตอนเที่ยงก็ยังไป
น้ำนี่ล่ะ ตกข้าวเดียวเนาะ
พาเดินมาชมหลังบ้านจ้ะพี่น้อง อัน ทุ่งนาข้าวล้อเกี่ยวจ้ะ ทุ่งนาข้าวหลังบ้านรอเกี่ยว ทางหลังเป็นป่าไว้จ้ะพี่น้อง เข้าแล้วเพิ่นก็เริ่มตัดอ้อยแล้วจ้ะทางนี้ ภาคอีสานประเพณีโอ้ยป่าฉัน วิถีชาวบ้านชาวอีสาน ทำนาข้าวตัดอ้อย ปลูกอ้อย หูปูหลายๆเด้อจ้ะ เมื่อวานนี้ลูกน้องช่างใหญ่ เอาปูน้ำหูนะจ๊ะ ได้ป่น ได้ป่นถ้าจกอิหลีก็ได้อยู่จ้ะ หนาวแล้วทีนี้หนาวแล้ว ข้าวเป็นก้อนดีๆจ้ะพี่น้อง ข้าวไอ้ ข้าวเตี้ย พันเตี้ยดู เป็นก้อนเต็มเลย หาปูบ่เห็น เป็นก้อนเป็นหมากดีอยู่จ้ะพี่น้องเบิ่ง อุ้ยปู ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิ เป็นหมากดีจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง ฝากช่อง ฝากช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ พาชมนาข้าว นาข้าวรอเกี่ยว